ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ วันนี้พามาดูเจ้า xcmg ครับของทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับผม กับฝีมือ จัดจ้านครับของทีมงานของเรา นี่ฮะมาดูการทำงานของเจ้า xcmg ครับ ของเราผ่านคนขับมาหลายคน กับเจ้า xcmg คันนี้ บอกว่าช้าแล้วก็อืด แต่ว่ากับ คนขับคนนี้พูดคนละอย่างครับ ขึ้นอยู่กับคนขับจริงๆครับเรื่องของรถ คล่องตัวมากครับแล้วก็ฝีมือจัดจ้านมากครับคล่องตัวฝีมือจัดจ้านครับ ดูการทำงานไม่มีเชื่องช้าเลยครับ ดึงเงาดึงเงาครับนี่ฮะนี่ก็คนมีฝีมือในการทำงาน สวยงามมากครับผมแล้วก็ทำงานได้สวยงามแล้วก็นี่ฮะดูบริบท พื้นที่ฮะนี่ดูฮะดูความสวยงามครับดูความสวยงามครับผมเนี่ยฮะ นี่ครับผม แล้วก็ฝีมือการทำงานจัดจ้านมากครับ รวดเร็วทันใจ ทำงานเร็ว เนี่ยของจริงเขาเรียกว่าฝีมือของจริงครับผม ทำงานมีฝีมือจริงๆครับน้องคนนี้ ครับทีมงานของเรา ทีมงานมืออาชีพครับ อันนี้ปัญหาของบ่อนี่ก็อยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยครับเมื่อกี้สูบน้ำออกไปเรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นช่วยตักขึ้นเรียบร้อยแต่ว่าภายในหนึ่งชั่วโมงน้ำ ขึ้นมาอีกแล้วครับผม ความลึกเราได้แค่เลยได้แค่นี้ครับผม ได้แค่ อ่าสี่เมตรครับบ่อเนี้ยบ่อใหญ่แล้วก็ อ่าคลองไส้ไก่ไล่ไปนู่นผม ไล่ลงไปนู่นก็ได้ทางนู้นได้สองได้สามเมตรครับผม มันก็ไม่ได้ถึงกำหนดหรือเกณฑ์ของแบบครับแต่ว่าเราไปต่อไม่ได้ครับก็เลยว่าเมื่อกี้คณะกรรมการท่านมา หลายคนก็ทางช่างทางอบตทางอะไรมาหมดก็มาดูกันว่าเลย ก็เลยเอาแค่นี้ครับผมเนี่ย นี่ฮะ ฝีมือการแต่ง slope ไม่มีเชื่องช้าเลยครับผมฝีมือสุดๆครับ ดึงฟืดฟืดฟืดเลยครับพอดียังมีปัญหาเรื่องของ ปีกนิดๆเนี่ยปีกเริ่มเข้าล็อกแล้ว ดูผลงานของเราเนี่ย ดูความสวยงามครับผมเนี่ยฮะ ดูการดึง slope การแต่งคันครับ ฝีมือมากครับการแต่งคันของเขา เสมอกริบแล้วครับผม ถือว่ามืออาชีพทำงานเนาะ ฝีมือจริงๆมาดูมุมนี้ฮะ ทำงานสะอาดสะอ้านครับ สมกับราคาคุยเขาเลยครับว่าเขาฝีมือดี งานสะอาดสะอ้านสวยงาม ก็ดูการดึงดินครับแป๊บเดียวโป๊ะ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 ครับ รวดเร็วทันใจจริงๆครับ ดึงดินรวดเร็วทันใจ นี่ ฝีมือมากครับในการทำงาน น่าโอเคนะครับทำงานแบบเนี้ย ไม่เสียเวลารถครับทำงานมีประสบการณ์ ก็เลยพาพี่น้องมาดูการทำงานของเจ้า xcmg แล้วก็ เรื่องของพลังของการทำงานแล้วก็ความคล่องตัว แล้วก็เรื่องฝีมือด้วยครับเนี่ย ให้ดูมุมนี้ครับผมความสวยงามของโคกหนองนาโมเดลครับ อันนี้เป็นรูปแบบของทารานาวาครับ ทารานาวาหนึ่งไร่ครับโมเดลหนึ่งไร่ ตอนนี้เราพิกัดอยู่ที่บ้านไซโยงครับผมบ้านไซโยงครับผม บ้านไซโยง ตำบลตาวัง อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับผม ในโมเดลทารานาวาหนึ่งไร่ นี่ฮะ ทำงานอย่างนี้ทีมงานเราไปไหนใครๆก็รักครับผมถ้าทำงานเราดูสะอาดสะอ้านอย่างเงี้ย อ่าฮะพอทำเสร็จก็ ทางกลุ่มเป้าหมายก็ชอบใจครับว่าทำงานสะอาดมากครับ อันนี้ขนาดไทย เป็นคนที่ละเอียดมากครับน้องเป็นคนที่ละเอียดมาก และดูดีครับทำงานดูดี ปั้นคันสวยงาม ตรงนี้ยังไม่ดึงดึงดินดินครับก็เลยว่าออกมารูปนี้ฮะ ก็ จะเหลือ ตรงนี้ตรงกลางนี่ต้องดึงออกเป็นนาครับผม ตรงนี้จะเป็นนานาน้อยครับเหลือนาน้อยไว้ แล้วก็ ตรงนู้นก็จะเป็น นี่ฮะ คลองกับคลองไส้ไก่อยู่ฝั่งนู้นครับ ก็เลยให้มาดูความเร็วของเจ้า xcmg ครับ นะครับแล้ว พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ มายืนคุมงานอยู่ครับผม ตรงนี้เป็นนาและเป็นโคกน้อย ดูความสวยงามครับดูฝีมือในการคล่องตัวมากครับ ผมว่ามันขึ้นอยู่คนขับล้วนๆครับฝีมือ ฝีมืออยู่คนขับล้วนๆครับ อ่าไม่ใช่ว่าอยู่กับรถแล้วครับรถนี่แรง แรงเหลือกำลังครับรถเพิ่งได้แค่สองเดือน นะแต่ว่าความแรงยังเหลือเฟือ พละกำลังความคล่องตัวก็ขึ้นอยู่กับคนขับคน control ฝีมือแบบนี้ครับไปหากินตรงไหนก็ได้ครับ ครับฝีมือแบบเนี้ย ไปอยู่ทีมงานไหนใครก็ชอบครับ เนี่ยดูการดึง slope ครับผม การดึง slope การวางดินการอะไรครับการเกลี่ยคัน ถือว่าสุดยอดจริงๆฮะยอดจริงๆ ก็เลยไม่ได้ถ่าย YouTube ให้ เพื่อนๆเราได้ดูกันครับว่าการทำงานของเจ้า xcmg สองหนึ่งห้าสี่ เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้าสี่ ครับตัวนี้ครับ ขุมพลัง Direct ครับหกสูบครับ ตัวนี้ยังใช้ Direct ครับผม เครื่องทรงพลังของ Isuzu ครับผม หกสูบครับผม นะกับกำลังของมันครับ สะอาดสะอ้านครับ ทำงานสะอาดสะอ้าน ผมก็ยังไม่เข้าใจน้องจะเอายังไงครับเนี่ยก็เลยว่าจะดู พื้นที่น้องจะทำงานยังไงก่อน ก็จะให้ทำนานาตรงไหนเนาะเนี่ยโคกตรงไหน นาตรงไหนโคกตรงไหนเนาะเนี่ยครับ พื้นที่มันคับแคบครับมันไม่อำนวยความไม่อำนวยต่อการทำงานของเรา ก็เลย ยังงงๆกับพื้นที่อยู่ครับผมตอนนี้ แบบแปลนมันก็มาเป๊ะครับแต่ว่าพื้นที่มันไม่ได้ครับผม ก็เลยทำงานยากนิดหนึ่งเนาะ ให้มาดูมุมนี้บ้างครับ ดูความเร็วความแรงของเจ้า xcmg ครับ xcmg กับคนขับ มืออาชีพครับผม ฝากทีมงานสุรัตน์โคกหนองนาด้วยครับผมเนาะทีมงานรถขุดโคกหนองนากับทีมงานมืออาชีพครับ เราทำงานกับทางหลวงมา งานหลวงรับมา เกือบร้อยบ่อครับปีนี้ครับแล้วก็ทำมาได้เยอะครับบ่อแปลงนี้เป็นแปลงที่สามสิบ แปลงนี้เป็นแปลงที่สามสิบหกครับผม ของทีมงานของเรา ผ่านงานมาสามสิบหกแปลงครับ กับการรังสรรค์งานโคกหนองนา กับหลายๆอำเภอของเราครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับกับทีมงานรถขุดโคกหนองนามืออาชีพครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ